มาชมย้อนหลังก็ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ไปต่อนะเรื่องที่สองนะครับคานเหล็กใส่มาเยอะไปไหมนะครับ อันนี้ของจากคุณพี่พิทักษ์นะพี่พิทักษ์ถามมานะครับ พอดีผมกำลังจะสร้างบ้านครับช่างโรจน์ผมให้ช่างที่ตึ๊ดๆเขียนแบบนะครับและทำในการคำนวณโครงสร้างให้เป็นบ้านปูนชั้นเดียวยกสูงแปดสิบเซนนะครับคานลอยเปิดใต้ถุนโล่งก็คือยกบ้านขึ้นมาแปดสิบเซนนะครับจากพื้นดินเนาะโครงหลังคาเหล็ก กระเบื้องลอนคู่อยากจะสอบถามช่างโรจน์ว่าช่วยดูขนาดคานและเหล็กช่วงคาน บี สี่ ให้หน่อยได้ไหมครับว่าช่างออกแบบมาโอเวอร์ไปไหมถ้าลดเป็นเหล็กเหลือสิบสองไหวไหมปัญหานะทีนี้ คือ ปัญหาเนี้ยจะเกิดได้บางครั้งเนี่ยสมัยก่อนนะสมัยก่อนสมัยเด็กๆนะ มันจะมีแบบว่า ผู้รับเหมาชอบไปถอดเหล็กออกดึงเหล็กออกเฮ้ยเหล็กมันเยอะไปถอดออกเจอเม้มอะเม้มอะบางครั้งก็เฮ้ยเหล็กใหญ่เว้ย กูจะคอร์รัปชันกูจะโกงอะไรเงี้ยกูไปเปลี่ยนเหล็กถ้าสมัยก่อนเนี่ย ช่วงที่ณชาติชายอ่ะเป็นเป็นนายกนะครับ สมัยนั้นเนี่ยโหวิศวกรโยธาเนี่ยผลิตไม่ทันนะไม่ทันใช้อ่ะต้องมาจองตัวตั้งแต่ปีสองปีสามมาเลยอ่ะ พอช่างโรจน์เริ่มเลือกสายว่าเฮ้ยกูเรียนโยธาดีกว่าเว้ยเดี๋ยวกูจะได้แบบนี้เผื่อได้ มีเงินเดือนเยอะๆบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ เกิดฟองสบู่ทันทีโป้งครับ เงินบาทจากยี่สิบห้าบาทกลายเป็นสี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบบาทนะครับไปนู่นเลยนะครับช่วงนั้นน่ะก็จะมีแบบว่าคือคนตรวจงานไม่ทันไงก็ต้องให้ผู้รับเหมาทำให้ผู้รับเหมาทำก็เกิดมีเม้มอย่างเงี้ยชักเหล็กออก เหล็กใหญ่ก็เปลี่ยนเหล็กเล็กคือได้ยินมาตลอดนะครับสมัยนั้นนะแต่ว่าอันนี้คือคุณพี่พิทักษ์คือเอะใจขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยไปดูคาน บี สี่ เนี่ยทำไมมันเหมือนโอเวอร์ไปหรือเปล่าในความรู้สึกของพี่พิทักษ์นะครับในความรู้สึกพี่พิทักษ์นะครับอันเนี้ยเคสเนี้ยช่างโรจน์เอามาให้ดูเป็นเป็นการศึกษานะว่าจะชี้นำไปว่าเฮ้ยเพื่อนๆเข้าใจผิดหรือเปล่านะครับไม่ได้จะบอกว่าเฮ้ยช่างทำแบบมาผิดหรือเปล่าหรือว่าไปคอมเมนต์แบบช่างว่าช่างไปใส่อะไรมาเยอะแยะทำไมต้องพี่พิทักษ์ถึงมาทักอะไรแบบนี้นะครับช่างโรจน์ไม่ได้จะไปทำแบบนั้นนะเดี๋ยวช่างโรจน์จะอธิบายให้ฟังว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันมีที่มาที่ไปผมดูแล้วนะครับมันมีที่มาที่ไปแล้วก็อธิบายคุณพี่พิทักษ์ไปในในแชทตอบไปในแชทแล้วนะครับว่าเฮ้ยมันมีที่มาที่ไปนะไม่ใช่ว่าช่างเขาจะใส่มา เกินหรือโอเวอร์เกินไปนะครับบ้านชั้นเดียวมันเป็นไปได้ที่จะใส่เหล็กสิบหกนะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยจะอะไรก็ใส่เหล็กสิบสองนะครับผมเคยทำบ้านที่เป็นขนาดเหล็กยี่สิบนะครับเหล็กยี่สิบเหล็กยี่สิบห้าโอ้ยแต่ว่า บ้านหลังนั้นนะคานใหญ่ๆยาวๆเลยนะเอาช่วงกว้างๆเลยนะ นะครับแต่ว่าเฮ้ยพอไปให้ผู้รับเหมาทำผู้รับเหมาบอกว่าผมไม่มีเครื่องดัดผมไม่มีเครื่องดัดผมใช้ประแจมือดัดขอลดเหล็กเป็นสิบหกได้ไหมสิบหกยังพอดัดได้เอาสิบสองก็ยังดีนะโอ้โหนี่ผมก็โอ้โหอะไรวะเนี่ย <laughs> เออบ้านบ้านหลังเบ้อเร่อเท่อเลยนะครับ ช่วงห้องใหญ่ๆคานกว้างๆช่วงยาวๆเฮ้ยพี่จะใส่เหล็กสิบหกเลยเหรอ แต่พอดีตอนนั้นนะมัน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 พอจะทำได้ไงก็คือก็ก็ลดให้เขาไปนะครับแต่ว่าเหล็กมันก็แน่นพอสมควรนะ เรื่องคุณภาพการก่อสร้างเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับบางครั้งเนี่ยวิศวกรพิจารณามาแล้วว่าเฮ้ยเหล็กขนาดนี้กับเสาขนาดนี้นะครับ พี่จะเอาเหล็กเล็กๆแต่ใส่เยอะๆเอาไปใส่ในเสาหน้ายี่สิบเนี่ยโอ้โหพี่จะเทคอนกรีตยังไงครับ บางครั้งก็ต้องแบบว่าเออขอเป็นเหล็กใหญ่แล้วกันมันได้เหล็กมันจะเข้าเสาน้อยพี่ก็เทคอนกรีตได้ เจ้าของบ้านก็ได้เอ่อคอนกรีตคุณภาพดีนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยจะไปใส่เหล็กแบบโอ้โหเยอะๆเป็นเป็นหวีอะไรเงี้ยเข้าไปอย่างเงี้ยโอ้โหไปเทเหล็กกันยังไงครับไอ้คอนกรีตก็ไม่ลงแล้วมาเป็นหวีอย่างนี้เลยนะครับ อ่ามาดูแปลนกันนิดนึงนะครับ บี สี่ บี สี่ อยู่ไหน บี สี่ ตรงวงๆนี้นะครับ นี่นะ ตัวที่คุณพี่สังเกตเห็นนะครับ อ่าอันนี้ดูในแปลนนะจะเห็นว่า คุณพี่บอกว่าเป็นบ้านสองชั้นนะครับงั้นตรงนี้น่าจะเป็นบันไดขึ้นไปบนบ้านนะครับ อันนี้เป็นบันไดอีกตัวหนึ่งอ่ะไอ้นี่บันไดเว้ยตรงนี้อะไรวะเนี่ย อาจจะเป็นบันไดตรงนี้อาจจะเป็นบันไดด้วยแต่ตรงนี้ก็มีบันไดนะครับ ตรงนี้เป็นอะไรไม่รู้แต่เป็นช่องเปิดนะครับ แล้วก็พื้น พี เอส พี เอส คือเอ่อ Pre-Stressed Solid Plank อะไรเงี้ยเป็นแผ่นพื้นตันน่ะแผ่นพื้นตันนะครับแผ่นเรียบๆนะครับแล้วคาน บี สี่ เนี่ยเห็นไหมนะครับตรงนี้มี บี สาม รอบๆนะครับ บี สาม รอบๆแต่ตรงนี้เป็น บี สี่ ครับแล้วก็มีคานมาฝาก บี สี่ ตลอดแนวนี่เลยนะครับ นี่ตรงนี้ บี สี่ บี สี่ แผ่นพื้นวางทางนี้นะครับอันนี้วางทางนี้แต่ทางนี้วางทางนี้นะครับตรงนี้เลยเป็น บี สี่ อ่า บี สี่ มันไม่ได้มีแค่ตรงนั้นนะมีทางนี้ด้วยนะครับ แล้วทางนี้แผ่นพื้นก็วางทางนี้ อ่ะทางนี้ก็เลยเป็นตรงนี้ตรงนี้นะครับเป็นคนละเบอร์กันก็จะเห็นว่าคุณพี่สงสัยว่าเอ้ย บี สี่ เนี่ย มันเหล็กสิบหกนะมันเหล็กสิบหก แต่ บี สาม เนี่ยเอ้ยทำไมเหล็กสิบสองคานก็ขนาดเท่ากันเลยนะครับแต่ว่ามันเหล็กสิบสองนะครับ ก็ต้องไปดูว่า ไอ้ คาน บี สี่ ตัวนี้นะนะครับ มันเป็นคานที่มีคาน มาฝากคานนะครับตรงนี้นะไอ้คานตัวนี้นะครับมันไปรับมาจากตรงนี้ด้วยนะ เนี่ยรับแถวๆเนี้ยมาใส่ตรงนี้นะครับเพราะไอ้นี่เข้ามาตรงนี้ไอ้นี่เข้ามาตรงนี้มาตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ่ายก็ไปหาคานตัวนี้นะครับไอ้คานตัวนี้ก็วิ่งไปหาคานตัวนี้คานตัวนี้นะครับไอ้ตัวนี้มันก็เลยตัวตัวใหญ่นะครับมัน บี สี่ นะครับมันอาจจะเป็นคานที่ไปรับผนัง มันรับพื้นปกติแล้วมันก็อาจจะเป็นคาน บี สาม นะครับอันนี้อธิบายให้ฟังนะครับว่าเฮ้ย ทำไมเขาถึงใส่เหล็กใหญ่นะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคานที่มาฝากคานเนี่ยไอ้คานตัวนั้นเนี่ยไอ้คานที่เอามาฝากเนี่ยมันรับผนังขึ้นไป มันมีน้ำหนักของผนังลงที่คานตัวนี้ด้วยและคานตัวนี้มันก็ไปฝากคาน บี สี่ มันก็เป็นไปได้นะครับที่ไอ้คาน บี สี่ เนี่ยมันต้องใส่เหล็กใหญ่เพราะมันมันรับน้ำหนักเยอะกว่าไอ้คาน บี สาม โดยรอบๆนะครับอ่ะอันนี้ก็อธิบายแบบตามหลักวิศวกรรมนะไม่ได้ไปคอมเมนต์แบบของนายช่างที่เขาออกแบบมานะครับอธิบายฟังอธิบายให้เพื่อนได้ฟังให้เข้าใจด้วยว่าบางครั้งเนี่ยไม่ใช่ว่าเห็นคานรอบๆมันเฮ้ยมันเหล็กสิบสองไอ้คานนี้ผมใส่เหล็กสิบสองก็ได้นี่วะพี่แน่ใจเหรอเขาออกแบบมารับอะไรนะครับวิศวกรเขาคิดมาเขาเขาถึงใส่คานตัวใหญ่มานะครับแล้วบ้านชั้นเดียวเนี่ยเป็นไปได้เหล็กสิบหกใส่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะใส่เหล็กสิบสองอย่างเดียวนะอะไรอย่างนี้นะครับบางครั้งผู้รับเหมามาเห็นก็ อย่าไปเข้าข้างตัวเองนะคิดเข้าข้างตัวเองเฮ้ยเหล็กสิบสองมันอยู่ข้างๆมันเหล็กสิบสองไอ้ตัวนี้ใส่เหล็กสิบสองก็ได้อย่างนี้มันก็ไม่ไหวนะ เพราะเราไม่แน่ใจว่าเขาคิดมาแบบไหนนะครับเขาคิดว่าไอ้คานตัวนี้มารับอะไรมาอยู่นะครับ หรือว่าถ้าเจ้าของบ้านมาเห็นก็จะเห็นว่าเอ้ย เออมันมีที่มาที่ไปนะไม่ใช่ว่าไปเห็นเอ้ยทำไมตัวนี้มัน คานวิ่งมาเยอะแยะเลยทำไมตัวนี้มันมาฝากคานอยู่เนี่ยไปต้องไปชี้แจงผู้รับเหมาด้วยนะเฮ้ยทำไม เกิดไปจับผิดได้ผู้รับเหมาใส่เหล็กเล็กไปให้เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านจะได้เห็นนะจะได้เข้าใจนะครับว่าเฮ้ยมันก็มีที่มาที่ไปนะว่าคานมันมาฝากคานนะ มันเป็นไปได้ที่ต้องใส่เหล็กใหญ่นะไม่ใช่ไปถอดเหล็กเขาดื้อๆนะครับก็จะบอกว่าไอเนี้ย บี สี่ เนี่ยมันมารับแนวผนังนะครับมันก็มีน้ำหนักของผนังมาฝากคานตัวนี้ด้วยไอ้คาน บี สี่ นี่มันก็รับภาระเยอะนะครับไอ้คาน บี สอง ตัวนี้นะครับมันก็มาฝากคาน บี สี่ ด้วยมันก็เลย ใส่เหล็กใหญ่นะครับแล้วก็ทางพื้นมันเนี่ยเห็นไหมทางพื้นมันเนี่ยนะครับ ทางพื้นนี้มันวิ่งมาฝาก บี สี่ ตัวนี้ตลอดนะครับ มันก็เป็นไปได้นะที่จะต้องเป็นคานใหญ่นะครับแต่ตัวนี้มันคาน บี สอง นะครับเพราะว่า ช่วงนี้มันสี่เมตรห้าสิบช่วงนี้มันสามเมตรห้าสิบนะครับเขาใส่เหล็ก เล็กมาให้ใส่คานตัวเล็กมาให้ก็ถูกแล้วนะครับไม่ใช่ว่าจับโปยมาทั้งหมดเลยแล้วคานตัวใหญ่เบอร์เดียวอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะอันนี้ วิศวกรเขาคิดมาให้ดีแล้วนะครับอย่าไปอย่าไปเปลี่ยนอะไรที่มันพิสดารนะอันนี้มันไม่ได้แบบมันไม่ได้พิสดารมากนะครับโอเคนะครับอันนี้จะให้เห็นว่าบางครั้งเนี่ยเราเข้าใจผิดกันว่าการเปลี่ยนเหล็กการเปลี่ยนขนาดคานอะไรนี้มันจะมันจะเปลี่ยนกันได้ง่ายๆนะครับ มันไม่ได้ง่ายนะครับการเปลี่ยนหน้าตัดเหล็กนะครับต้องอยู่ในความรับผิดชอบของวิศวกรผู้ออกแบบเท่านั้นนะครับ โครงสร้างหลังนั้นๆบ้านหลังนั้นๆนะครับวิศวกรคิดมาแบบไหนนะครับเราไม่แน่ใจทั้งหมดนะเราต้องกลับไปสอบถาม วิศวกรท่านนั้นที่ออกแบบโครงสร้างบ้านหลังนั้นๆนะครับว่าไอ้คานตัวนี้เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนเสาตัวนี้ได้ไหมเปลี่ยนคานนี้ได้ไหมเปลี่ยนหรือว่าตัดเสาตัวนี้ออกได้ไหมอะไรแบบนี้นะครับต้องย้อนกลับไปถามวิศวกรผู้ออกแบบโครงสร้างนั้นนะครับไม่ใช่ว่าไปเปลี่ยนโดยพลการนะ บี สี่ เป็นคานที่ รับคานฝากปกติแล้วจะเป็นคานที่ใหญ่ใส่เหล็กมากอยู่แล้วนะครับ กรณีนี้เป็นมีความเป็นไปได้ ความเข้าใจผิดต่อไปนะ ท่านเจ้าของบ้านผู้รับเหมานะครับไม่ควรเปลี่ยนโดยพละการนะครับอันนี้สำคัญนะครับ เว้นแต่ ในการเปลี่ยนนั้นๆนะครับมีวิศวกรออกแบบท่านใหม่มารับรองแบบก่อสร้างนั้นๆนะครับแล้วก็มีการยื่นแก้ไขดัดแปลงต่อหน่วยงานด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไปเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันจะ เอ่อเปลี่ยนแปลงได้ง่ายๆนะมันไม่ง่ายนะ <laughs> มันไม่ง่ายนะครับ